สวัสดีครับ สุชาติชอบทำเกษตรนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ ประสบการณ์การ เวลาเรา หน้าฝนแล้วเราเข้าสวนหรือเข้าป่าไปหาเห็ดอะไรต่างๆครับ ก็มีคนบอกว่าใช้ใบสาบเสือ อ่าแล้วก็ ทาตามตัวยุงจะไม่กัด รำคาญให้เราครับ เดี๋ยวเรามา มาลองทำดูว่ามันได้ผลจริงไหมครับ อันนี้ใบสาบเสือผมเก็บมาเมื่อเช้านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาใบสัก สี่ห้าใบนะครับ ใบสาบเสือ เก็บใบสาบเสือ อ่ะได้แล้ว เขาบอกว่าขยี้นะให้เติมน้ำไปนิดหน่อยครับเติมน้ำ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำไปนิดหน่อย แล้วก็ยี้ขยี้ ขยี้อย่างเงี้ย อืมมันจะมีกลิ่นออกมาแล้วครับ กลิ่นนะครับ อ่ามันเริ่มเป็นน้ำแล้วเริ่มเป็นน้ำแล้ว เหมือนน้ำมันเขาออกนะครับน้ำมันที่ใบก็ออกแล้วกลิ่นเขาจะออกไง อ่าเนี่ย แล้วเราลูบจุดที่เราไม่ได้ปกปิดนะครับ อ่าลูบตามแขน ตามลำคอคือว่าไอ้ตัวนี้มัน มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งอะครับ มันคงไม่มีพิษร้ายอะไร อ่าลองใช้ดู อ่าลูบทำหน้าด้วย <laughs> ตรงหูอ่ะ อ่ะโอเคครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มันจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาตามมาดูนะครับ ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ไม่เห็นไม่มียุงเกาะเลยนะครับ ก็ผมอยู่กลาง สวน ทุ่งนาแล้วมี เหมืองมีหนองอยู่ครับก็ยุงยังไม่เกาะเลยถือว่าใช้ได้นะครับ ใบสาบเสือนะครับใช้ได้นะใครเข้าป่า อ่าไปสวนอะไรถ้าเจอใบสาบเสือก็แค่ขยี้ อ่าแค่นี้ทำแค่นี้เองครับก็ใช้ได้ดีได้ผลดีนะครับลองไปทำดูนะครับ